That's what's just happened in Thailand. forty-two-year-old Pita Limjaroenrat sailed to victory in May, only to be stymied by the military and the royalists, who see the Harvard-educated reformer as a threat to the monarchy.
นี่สิ คนที่ควรจะเป็นนายกคนที่ สามสิบ ของไทย สง่างามบนเวทีโลก ฉะฉานและชัดเจน ถึงสวส่วนใหญ่และพรรคการเมืองต่างขั้วจะไม่สนับสนุนพิธา แต่ทั่วโลกเขาเห็นกันหมดแล้วค่ะ ว่าใครกันแน่คือนายกที่แท้จริง เพราะรองประธานสภายุโรปได้ออกมาเรียกร้องให้ไทยเคารพเสียงของประชาชน
But apparently people use that as a weapon against us to destroy us, which is not the first time in Thai history. I mean, if you follow Thai politics closely in every decade, ten years ago, twenty years ago, thirty years ago, monarchy would be used for political advantage.
ถือได้ว่าการเมืองไทยดังไกลไปทั่วโลกแล้ว หลังพ่อส้มพิธาให้สัมภาษณ์นักข่าวอาวุโสของสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น จนต่างชาติพากันบอกว่านี่แหละนายกของไทย ที่จะพาประเทศไปสู่ความเจริญอย่างแท้จริง
Oh, from India, huh? Okay. So equally hot. Equally hot, but uh, equally interesting election.
โดยเมื่อวานที่ผ่านมาพ่อส้มก็ได้พูดถึงสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ว่ามีสองฝ่ายระหว่างผู้ที่ได้รับเลือกตั้งมาและผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งมา เป็นการต่อสู้ระหว่างสภาสูงและสภาล่าง แถมยังมีการนำเรื่องหุ้นสื่อเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนมาสกัดการขึ้นสู่ตำแหน่งของเขาอีก ทั้งๆที่รู้กันอยู่ว่าหุ้นนั้นก็ไม่ใช่ของพิธาโดยตรง ขณะที่สื่อ ไอ ที วี ก็ปิดตัวไปหลายสิบปี แต่ก็มีการพยายามจะฟื้นคืนชีพกลับมาให้ได้
เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ นี่ไม่ตามข่าวช่องอื่นเลยนะ รอดู ไอ ที วี ไอ ที วี อยู่ไหน ทำไมทำแบบนี้อ่ะ นี่ breaking news ต้องมาแล้วนะ ข่าวใหญ่แบบนี้เนี่ยเพื่อนรอบตัวเมาส์กันไปหมดเลยว่าแบบว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นแล้วนี่เชื่อใจ ไอ ที วี สุดๆ ไหนอ่ะทำไมไม่ทำข่าว
ส่วนที่หลายคนมองว่าพิธาขุดหลุมฝังตัวเองด้วยการเสนอนโยบายม หนึ่งหนึ่งสอง พิธาก็พูดชัดเลยว่าไม่รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อย ก่อนจะเสริมว่าเป้าหมายของพรรคก้าวไกล คือต้องการรักษาสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ร่วมกับสังคมใหม่ต่อไป พร้อมกับฝากถึงผู้สนับสนุนทุกคนว่าเราชนะแน่ ถึงจะยังไม่ชนะทันที แต่เราสามารถเก็บสะสมชัยชนะจากก้าวเล็กๆประเทศไทยเหล่านั้นจะต้องออกจากวงจรอุบาทของเผด็จการทหาร และขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยกันค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีใครชูคำขวัญเราจะสู้เพื่อในหลวงถ้าไม่มีใครอิงแอบสถาบันเพื่อก่อรัฐประหารถ้าไม่มีใครเอาเรื่องล้มล้างสถาบันมาปลุกปั่นทางการเมืองให้คนเกลียดชังกันเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองความขัดแย้งในสังคมไทยคงไม่มาถึงจุดนี้ ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่อย่างมีวุฒิภาวะแก้ปัญหาที่ต้นตอด้วยการยุติการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประเด็นการเมืองเพื่อที่จะพัฒนารักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนไป